สวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้านเฮียบิ๊กไบค์นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนเอ่ย แบ็ค
อ่า
ล็อกคอฟฟี่นะฮะ
อ๋อ กล่องดำกาแฟ
อยู่ถนนร่มเกล้านะติดกับร้านบิ๊กไบค์ของเรานี่เอง
ครับผม
นะฮะ วันนี้ขออนุญาตรีวิวนะครับ พี่โกอเมริกานะฮะหรือว่าวัยรุ่นไทยนี่ต้องรู้จักแน่นอนนะฮะ HD48 หรือ Harley Davison นะครับ 48 นะฮะ โอเคดับเครื่องก่อน นะรถปี 2012 นะโฉมนี้นำเข้านะครับเป็นโฉมปี 12 5 HD นะฮะก็พูดง่ายๆสเปคนอกแล้วกัน
อือหือ
นะครับตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อยถนัด Harley Davison สักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่จะขาย Big Bike แต่เห็นกระแสเนี่ยนิยมเหลือเกิน นะฮะก็ต้องจัดมาละ นะครับ คันนี้รถปี 12 มาด้วยสีเดิมๆนะสีเหลือง นะฮะผ่านการเคลือบแก้วมาแล้วนะครับ สภาพรถโดยรวมนี่ถือว่า 100% ก็ว่าได้นะพี่นกใช่ไหม
ใช่100%
นะ
เงาวิ่ง
ที่ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดิมนี่มีอะไรบ้างมีล้อมีโช้คหน้ามีถัง นะครับมีเครื่องยนต์ ที่เหลือนี่ของแต่งทั้งนั้น นะครับมาพร้อมทะเบียนเลขสวยนะฮะ
เลขสวยมาก
ใครๆก็รู้นะฮะ99
99
แล้วมีดีที่ราคาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะเล่นกันอยู่ 3-4 หมื่นบาทแน่นอนนะครับ คันนี้ขอบอกกันเลยว่าเป็นรถที่ใหม่มากเจ้าของนี่ดูแลเป็นอย่างดีนะฮะมาพร้อมกับไมล์น้อยๆเลยนะครับ 9,300 โล นะ ไม่เยอะนะ 9,300 โลนี่ถือว่าน้อยนะครับแล้วก็ผมขอบอกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่ารถตัวนี้เนี่ย48เนี่ยกำลังจะเป็นรถ
ถือว่าน้อย
rare item หรือว่าเป็นรถหายากแล้ว
อ๋อผมคิดว่าเป็นการมองเฉยๆ rare item
เป็นรถ เอางี้เป็นรถที่ คนนิยมเก็บสะสมแล้ว นะเพราะว่าการ
ใช่ตัวนี้จะ
แต่งออกมาแล้วเนี่ย มันสวยงามนะ
สวย คือตัวรถเองอ่ะเขาคลาสสิกอยู่แล้ว เรียกง่ายๆว่าเป็นจิ๊กโก๋เมืองนอกอ่ะ เออถ้าเป็นของไทยก็
นะ อุปกรณ์ตกแต่งนะครับ นะฮะ ตัวนี้กองเปลือยนะกองเปลือยโรเลนแซนนะ เป็นไง ปอกแฮนด์นะ โลเลนแซก นะครับแล้วก็จะมีท่อจากสำนักนี้เลย Van and High นะฮะท่อนี้การันตีเรื่องเสียงอยู่แล้วคุณภาพเสียงดีมากนะครับบังโคลนหลัง นะฮะ
เงาเงา
ไฟท้าย
เมื่อเช้าผมบีบสิวไปทีแล้ว
ไฟท้ายไฟท้าย ไฟท้ายพร้อมไฟเลี้ยวในตัวเนี่ย เป็นไง ทะเบียน พับไปพับมาได้นะ
เผื่อใครไม่ชอบ
อยากจะอย่างนี้ก็ได้โชว์เลขหรือหลบหน่อยก็ได้ใช่ไหม
หลบหน่อย ใช่ใช่
นะครับ ย้ายคอยเรียบร้อยนะฮะตัวนี้ยกถังขึ้นสูงนะฮะย้ายคอยมาอยู่ตรงกลางนะครับมาพร้อมด้วยสายหัวเทียนนะ Screaming นะ
ครับผม
โอ้โหเป็นไง
สวยๆ
ไฟหน้าแต่งนะครับ ไฟหน้าแต่งนะฮะ มาพร้อมตะแกรงครอบหน้าด้วยนะ
ครับผม เงาเงา
เอาอย่างนี้ ทุกจุดเนี่ย ถือว่า perfect อ่ะพร้อมใช้งานใครได้ไปนี่แม่งโคตรหล่อเลยนะ
ใช่
เราฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าป่ะ
อ่ะลองมาฟังเสียงกับเครื่องยนต์กับ
อ่ะโอเคเสียงเครื่องยนต์นะฮะ ถือว่าดุดันเร้าใจนะครับ
โอ้โหสังเกตที่ฝุ่นได้ นะครับผม ดุดันคันนี้ผมบอกเลย
สะเทือนอ่ะ
สะเทือน
พูดง่ายสะเทือน
เมื่อกี้เบิ้ลทีหัวใจเต้นตุบ
โอ้โห
นะครับเอ้าเฮียแล้วว่าด้วยเรื่องราคาเป็นยังไงบ้างเฮีย
ตัวนี้นะ เอางี้ดีกว่าเป็นเหมือนโปรโมชั่นเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะไม่แพง
ไม่แพง
439,000 บาท
โอ้โห 439,000 บาท
นะฮะ ซื้อสดลดได้นะซื้อสดลดได้หรือว่า
สดลดได้อีก
จัดไฟแนนซ์ก็ได้
จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
โอเคก็สำหรับท่านใดสนใจนะติดต่อทักแชทโดยตรงหาผมได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะ 0628352742 นะฮะผมเฮียตี๋จัดให้ยินดีให้บริการพร้อมคำปรึกษาอยู่แล้วนะ
ครับผม ครับ
สำหรับวันนี้เดี๋ยวแพนให้ดูอีกทีหนึ่งแพนรถให้ดูอีกทีหนึ่งดูรอบๆคันก่อนจะจากกันไปนะก่อนจะลาไป นะโอเคนะสนใจรีบซื้อนะไปก่อนสวัสดีครับ